Happy Money หรือการมีความสุขทางการเงินนั้นไม่ใช่เรื่องยากแค่คุณเข้าใจและยึดหลักสี่รู้สู่ความมั่งคั่งซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง รู้หา หาเงินเพิ่มเสริมรายได้ การหารายได้คือการใช้ความรู้ความสามารถและทักษะของคุณในการทำงาน ซึ่งหลายคนมีรายได้จากเงินเดือนหรือค่าจ้างเพียงช่องทางเดียวแต่คุณรู้หรือไม่ว่ายังมีช่องทางในการหารายได้เพิ่มเติมจากอาชีพเสริมอื่นๆ เพียงคุณดึงเอาความชอบและความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณออกมา คุณก็จะพบช่องทางหาเงินเพิ่มอีกมากมาย สอง รู้เก็บ เก็บออมก่อนใช้จ่าย การออมเงินมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตในอนาคต แต่คนส่วนใหญ่มักจะใช้จ่ายจนพอใจ แล้วนำเงินส่วนที่เหลือไปออมในรูปแบบต่างๆแต่คุณรู้หรือไม่ว่าคุณสามารถเพิ่มเงินออมได้ง่ายๆ เพียงแค่เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่าย เป็นเก็บออมก่อนอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะใช้จ่าย หากทำได้ตามนี้คุณจะมีเงินเก็บออมอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนแน่นอน แต่หากคุณเป็นคนที่ชอบใช้จ่าย พยายามแก้ยังไงก็ไม่หายสักที ลองเปลี่ยนมาใช้วิธีนี้ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายต้องเก็บเงินเพิ่มให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ใช้ไป สาม รู้ใช้ ใช้เงินอย่างชาญฉลาดสร้างโอกาสเพิ่มเงินออม การใช้จ่ายเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองโดยไม่ยั้งคิด อาจก่อให้เกิดปัญหาทางการเงินตามมา แต่ถ้ายึดตามกฎเหล็ก ห้า ประการ คุณจะใช้จ่ายเงินได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น ข้อที่หนึ่ง ตั้งงบก่อนใช้ เพราะการทำงบประมาณเป็นเหมือนการบังคับให้คุณคิดก่อนซื้อข้อที่สอง เปรียบเทียบก่อนซื้อ คือควรเปรียบเทียบราคาสินค้าก่อนซื้อ โดยถือคติว่าของดีราคาเหมาะสม ข้อที่สาม สรุปใช้สม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าจะเสียเวลาแต่รับรองว่าคุ้มค่าสุดๆ เพราะคุณจะเห็นพฤติกรรมการใช้จ่ายของคุณ ข้อที่สี่ ใช้น้อยกว่าหาได้ แม้จะฟังดูง่ายๆ ก็ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ แต่ก็ควรพึงระลึกไว้ว่า คุณควรจะใช้จ่ายให้น้อยกว่าเงินที่หาได้เสมอ ข้อที่ห้า ไม่ใช้ก็ไม่ซื้อ อย่าซื้อของเพราะโปรโมชั่นดีมีของแถม ลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ หรือเพราะเกรงใจพนักงานขาย สี่ รู้ขยายดอกผลลงทุนถูกที่ความมั่งมีงอกงาม ครั้นจะปล่อยให้เงินนอนเหงาอยู่ในธนาคารเฉยๆ ความมั่งคั่งร่ำรวยก็คงไม่เฉียดเข้าใกล้ชีวิตเราเป็นแน่ ดังนั้นเราจึงควรสร้างเส้นทางรวยด้วยการลงทุน เพราะการลงทุนเปรียบเสมือนการเดินทางสู่ความมั่งคั่ง สำหรับหลายคนที่สนใจลงทุนแต่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ลองเริ่มด้วยวิธีนี้ รู้จักตนเอง รู้ว่าจะลงทุนเพื่ออะไร ระยะเวลาลงทุนนานแค่ไหน รับความเสี่ยงได้เพียงใด และต้องการผลตอบแทนเท่าไหร่ รู้จักเครื่องมือ รู้และเข้าใจคุณสมบัติข้อดีข้อเสียของทางเลือกการลงทุนแต่ละประเภท เพื่อเลือกให้เหมาะกับตนเอง รู้จังหวะลงทุน รู้ถึงปัจจัยที่มีผลกระทบต่อทิศทางการลงทุน อาทิ เศรษฐกิจ การเมือง และจิตวิทยาผู้ลงทุน ซึ่งสามสิ่งนี้ถือเป็นขั้นบันไดแรกที่จะช่วยให้คุณก้าวสู่การเป็นผู้มีความมั่งคั่งอย่างมั่นคงในอนาคต เห็นไหมว่า Happy Money หรือการมีความสุขทางการเงินนั้น ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมาย ขนาดรวยล้นฟ้า แค่คุณเข้าใจและยึดหลักสี่รู้สู่ความมั่งคั่ง คุณและครอบครัวก็สามารถที่จะสร้างความสุขทางการเงิน และความสุขในด้านอื่นๆ ให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวคุณเอง